สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel แอบไปเห็นข้อความนะครับของคุณพัฒนัน เธอก็โพสต์ในบ้านฟ้านะครับว่าพอโตขึ้นเลยรู้ว่าการใจเย็นและมีสติเป็นเสน่ห์ที่หาได้ยาก นี่ก็คือ status ของ ผู้หญิงคนนี้นะครับ จริงๆก็คือโตแล้ว จงใจเย็นและมีสตินะครับ วัย 37-38 เนี่ย ก็ถือว่าผ่านอะไรมาเยอะนะครับแพรวพราวแสงทองก็เป็นผู้หญิงที่มากประสบการณ์คนหนึ่งในวงการบันเทิงนะครับ เป็นเสน่ห์ที่หาได้ยาก ถ้าโตขึ้นจะเข้าใจ เสน่ห์เนี่ยเราสามารถที่จะ เก็บนะครับ แล้วก็สร้างตรงเนี้ยเอาไว้นานๆเพื่อให้คนหลายๆคนได้เห็นว่าเราเป็นคนยังไงการทำดีก็มีเสน่ห์ได้นะครับหรือการพูดตรงๆแล้วก็การไม่โกหกก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบนะครับเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกเป็นธรรมดาอยู่แล้วก็ต้องมีการแบบบำรุงบ้างใช่ไหมครับเพื่อให้เข้ากับงานที่ทำนะ คนที่เข้ามาดูเนี่ยเขาซื้อตั๋วเข้ามาดูเขาจ่ายเงินแพงๆเนี่ยเพื่อที่จะได้เห็นแต่สิ่งดีๆได้เห็นอะไรที่มันสบายหูสบายตาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นธรรมดาเนาะของ มนุษย์เรา โลกเนี่ยสร้างความ balance ให้กับมนุษย์แล้วมนุษย์ก็พยายามที่จะ ขนขวายค้นคว้านะครับเก็บกักตุนเพื่อตัวเราเองในการดำรงชีวิต ในเมื่อการดำรงชีวิตมันเป็นไปในทิศทางที่อาจจะไม่ดีนักเช่น เวลาเราทำอะไรไม่ถูกใจใครคนก็มาว่าเรามาซ้ำเติมเรานะครับมันมีเยอะนะ เราก็แค่ปล่อยวางถูกไหม เมื่อเราปล่อยวางเนี่ยจิตใจเราก็จะสบายนะครับทำใจให้สบายตัวเราก็ต้องมีความจริงใจกับตัวเองด้วยนั่นก็คือหมายความว่าเราก็ต้องให้คุณค่าตัวเองรักตัวเองให้มากๆไม่มีใครรักเราเราเนี่ยแหละก็ต้องรักตัวเองนะ เราต้องคิดถึงคนที่รักเรานะครับแล้วก็รักตัวเองให้มากๆเพื่อตัวเราจะได้อยู่ในวงการเป็นศิลปินเนี่ยนะครับ ดูเข้าใจนะ มีคนไม่ชอบมีคนด่ามีคนว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าศิลปินคือบุคคลสาธารณชนนะครับอันนี้เราพอเข้าใจแต่ที่เราไม่เข้าใจเลยคือ คุณไม่ชอบเขาคุณด่าโอเค เราพอเข้าใจและรู้สึกนะครับแต่คุณเล่นด่าข้ามปี ด่าไม่จบไม่สิ้นหาประเด็นใหม่ๆมา ให้เขาแบบเสียใจ รู้สึกแย่ รู้สึกไม่ไหวแล้วนะครับแต่ทำไมแพรวพราวถึงยืนหยัดได้เพราะว่าเขามีความมั่นใจพอเขามั่นใจก็ไปว่าเขาอีกว่ามั่นหน้าสารพัดนะครับ เขาเป็นหัวหน้าวงเนาะมีลูกน้อง มีลูกทีม เขาก็ต้องที่จะมีสตินิดนึงในการใช้ชีวิต แล้วก็ต้องมีบ้างในการ enjoy กับสิ่งที่เขาเจอนะร้องเพลงเหนื่อยๆเจอสังคมด่าอะไรเงี้ยนะครับใช่ไหม <laughs> สังคมด่าเขามากเนี่ยเขาก็ต้องออกไป hang out บ้างใช่ไหมฮะอ่ะไม่ใช่คำว่า hang out ครับไม่เอาไม่เอาคือแพรวๆเนี่ยเขาจะดื่มไม่มากหรอกดื่มพอประมาณนะครับเขาจะไปสังสรรค์ไป celebrate กับใครอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแต่ว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันก็ต้องมี enjoy บ้างมีความสุขบ้างใช้ชีวิตบ้าง ก็คือใช้ชีวิตให้มีความสุขใช่ไหมฮะไม่ใช่ใช้ชีวิตบนปากของใคร เขาไม่ได้ใช้ชีวิตบนคำตัดสินของปากใครนะครับแต่เขาใช้ชีวิต ของเขาด้วยตัวเอง ด้วยสิ่งที่เขารักและศรัทธานะครับ เขาจะมีแฟน เขาจะรักกัน มันเป็นเรื่องของเขาหรือเปล่า บางคนไม่ get นะบางคนยังไม่เข้าใจ คิดแต่อคติกับเขา นะตั้งแต่เลิกลากับพ่อบิ๊กไปเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรกับแพรวพราวนักหนาด่าเช้าด่าเย็นด่าไม่หยุดนะครับไม่ด่ามันจะตายหรือไงครับหรือยังไงอันนี้เราต้องบอกตรงๆก่อน ว่า ศิลปินเนี่ยเขาก็คือมนุษย์ นะครับ ทุกวันนี้แพรวพราวเนี่ยเขาสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองตลอดเวลานะครับเสน่ห์ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ damage รุนแรงมีออร่าแล้วก็ มีเขาเรียกว่าแสงใช่ไหมฮะ มีความ bright ความแสงความออร่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เยอะมากแต่เขาก็พอใจที่จะอยู่ในจุดของเขานะครับใครที่ไปพบเจอสมมุติว่าบางคนเนี่ยเกลียดเธอมากๆเลยไม่ชอบเธอแต่ลองเปิดใจไปดูแสงทองเนี่ยไปดูแพรวพราวกับซันเนี่ย บางคนแบบเปลี่ยนความคิดเลยนะเพราะว่าชอบแพรวพราวมากขึ้นเพราะอะไรอะมันจะมีความน่าประทับใจอย่างหนึ่งคือบางคนไปเห็นครั้งแรกเนี่ยเฮ้ยทำไมตัวจริงสวยจังวะเฮ้ยทำไมหน้าเล็กนิดเดียวเฮ้ยทำไมการพูดการจาดีมารยาทดีเฮ้ยทำไมซันหล่อจังเฮ้ยทำไมเขาเข้าขากันดีจังทำไมเขารักกันมันจะเปลี่ยนมุมมองความคิดท่านไปเลย นะครับ แอดดิวไม่ใช่ระบบ อะไรที่จะมาทำให้ทุกท่านเนี่ยเปลี่ยนความคิดนะแต่แอดดิวพูดในฐานะที่ ไปชมมาจริงๆไปดูมาจริงๆ ตัวจริงสวยน้องซันตัวจริงหล่อแพรวๆสวยมากสวยงามมากทุกอย่างลงตัวหมดบวกกับนิสัยไม่แปลกใจที่คนที่อยู่ต่างแดนต่างประเทศเนี่ย ที่อยู่เมืองนอกหลายๆคนเนี่ยอยากจะจ้างเธอเนี่ยมา celebrate นะครับมาปาร์ตี้มาสนุกสนาน มาร้องเพลงมา entertain ให้กับพวกเขาเหล่านั้นฟัง คุณต้องคิดให้เป็นลองคิดดีๆนะครับ นะแพรวพราวล่าสุดเนี่ยเขาก็กล่าวโพสต์ไงว่าพอโตขึ้นเลยรู้ว่าการใจเย็นและมีสติเป็นเสน่ห์ที่หาได้ยากก็จริงอย่างที่เขาบอกนะ รุ่นเนี่ยจะเข้าใจนะแอดดิวเนี่ยรุ่นเดียวกับแพรวพราวอย่างที่บอกไปเนาะคือจะเข้าใจว่า แพรวเนี่ยคิดอย่างไรนะครับจุดของแพรวพราวที่ยืนอยู่อ่ะเขาเป็นจุดที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วแต่เพียงต้องการแค่กำลังใจและการต่อยอดการพัฒนาให้กับองค์กรของเขา ซึ่งทุกวันเนี่ยเขาก็ทำในจุดที่เขาพอใจ เขาไม่เคยไปด่าใครไม่เคยไปละลานใครไม่เคยไปแขวะไปเหน็บไปโพสต์แขวะหรือหัวเราะชอบใจอะไรเงี้ยเขาไม่เคยทำนะครับเขาอยู่ของเขาอยู่กับน้องซันแล้วก็มีคนที่ไม่ชอบแบบไปด่าว่าเป็นปลิงบ้างละไปด่าสารพัดสารเพนะครับคือเนี่ยเห็นบ่อยมากๆในปัจจุบันเราก็เห็นนะครับคือเห็นแม่งทุกวัน ทุกวันเลยไม่รู้จะจบเมื่อไหร่มหากาพย์ <laughs> มหากาพย์ครั้งนี้มันไม่จบแน่นอนมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ นะครับจริงๆแอดดิวก็อยากให้แพรวๆเนี่ยใช้เสน่ห์ ให้เป็นประโยชน์เนาะแต่ในเมื่อเราพราวเสน่ห์เราโปรยเสน่ห์ขนาดนี้แล้วอ่ะมันยังไม่มีใครชอบเรา <laughs> มันยังไม่มีใคร get กับเรามันยังไม่มีใครชอบเราอันนี้ก็สุดแล้วแต่ละกัน แล้วแต่เวรกรรมนะเพราะว่าแอดดิวจะบอกอีกข้อหนึ่งนะครับคือการปลงคือสิ่งที่แบบดีที่สุดเลย อยากให้ ศิลปินหลายๆคนเวลาเจอเรื่องไม่ดีอ่ะให้ปลงนะครับการนั่งสมาธิแล้วก็การนำคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้ดีมากๆนะลองดูนะครับลองนั่งฟังดูแล้วก็นั่งสมาธินะดีมากๆอันนี้ confirm เลยจะช่วยให้เราจิตใจสบายขึ้นแล้วก็ไม่ คิด ลบคิดร้ายกับใครนะครับ อ่ะก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับการทำเสน่ห์แล้วก็การทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนใจเย็นและมีสติเนี่ยนี่คือสิ่งที่หาได้ยากซึ่งแพรวๆเขาก็มีข้อนี้นะอยากให้ติดตามเธอเป็นนานๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพัฒนันด้วยเนาะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ